ธรรมะคือหน้าที่เนี่ยถูกต้อง เพราะฉะนั้นหน้าที่นี่จึงมีได้ทุกหนทุกแห่ง แล้วยากไหมคะ
ยาก
อ้าว ทำไมถึงยากล่ะ ทำไมถึงยาก
เพราะมีความรู้สึกเรายังบกพร่องอยู่ฮะ
ก็ถ้าหากว่าเรารู้ว่าการมีธรรมะคือการทำหน้าที่ เราก็พยายามทำให้มันถูกต้อง ไอ้ที่เราทำไม่ถูกต้องหรือที่มันยากเนี่ย เห็นจะเป็นเพราะความไขว้เขว ในการเข้าใจความหมายของคำว่าธรรมะใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม เพราะถ้าหากว่าถามว่าธรรมะคืออะไร ตั้งแต่สมัยครูเรียนหนังสืออย่างเล็กๆก็จำได้เลย ได้รับคำสอนว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ไหมคะ แล้วก็คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็บอกกันว่ามี 84,000 พระธรรมขันธ์ สักขันธ์เดียวเราจำได้ยัง ขันธ์คือกองอะ เราจำได้ยังกองหนึ่งหมู่หนึ่งเราก็ยังจำไม่ได้ แล้วเราก็ไม่เคยได้รับคำอธิบายว่าไอ้ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยมารวมความว่ามีว่าอะไร แล้วนอกจากนั้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะมีว่าอะไร เพราะเหตุว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยตรัสกับพระพุทธสาวกใช่ไหมคะ วันหนึ่งที่คงเคยได้ยินแล้วที่ท่านกำใบไม้ไว้ในพระหัตถ์แล้วก็มาถามว่าเนี่ยใบไม้ในกำมือเรากับใบไม้ในป่าอะไรจะมีมากกว่ากัน ก็แน่นอนล่ะใบไม้ในป่าเนี่ยก็มีมากกว่าใบไม้ในกำมือ ไอ้กำมือนี่ก็กำไม่ได้กี่ใบอ่ะใช่ไหมคะ แต่แล้วท่านก็รับสั่งว่าแต่สิ่งที่ท่านทรงนำมาสอนพวกเราทั้งหลายเนี่ยคือใบไม้กำมือเดียว คือสิ่งที่เป็นหัวใจของคำสอน สิ่งที่เป็นหัวใจของธรรมะ สิ่งที่เป็นหัวใจจะบอกว่ามนุษย์เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างไร จึงจะ คุ้มค่าแก่การเป็นมนุษย์ คือไม่สูญสิ้นคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ จะอยู่กันได้อย่างไร สิ่งที่เป็นหัวใจของคำสอนนั่นคือเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ แต่ว่าเราไม่ค่อยอยากสนใจอันนี้ เราไปสนใจใบไม้ในป่า พอมองดูแล้วแม่มันเขียวชอุ่มไอ้ต้นนั้นต้นนี้มันน่าศึกษามันน่าสนใจมันน่าสนุก แล้วก็สนใจไปศึกษาไปทั้งที่งูงูปลาปลารู้บ้างไม่รู้บ้าง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจึงมีความไขว้เขวในเรื่องความหมายของคำว่าธรรมะ เราไม่รู้นะว่าธรรมะคือหน้าที่ ถ้าเรารู้ว่าธรรมะคือหน้าที่ที่ใดมีการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง ที่นั้นก็มีธรรมะแล้ว หรือว่าที่นั้นก็เป็นโบสถ์แล้วเป็นวัดแล้ว ท่านผู้ชมก็คงแน่ใจเชียวนะคะว่า ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ยากเลยแหละที่เราจะร่วมช่วยกัน เพื่อจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้สิ่งนั้นหรือที่นั้นมีธรรมะ